กลุ่มพลังดีจัดอบรมอีกแล้ว แต่คราวนี้เป็นการอบรมของสองวัยนะครับ ปกติแล้วเราอบรมเยาวชนที่จะต้องมาพร้อมผู้ปกครองนะครับ ยกเว้นเยาวชนอายุ สิบหก ปีขึ้นไปก็มาเดี่ยวได้ คราวนี้เป็นการอบรมที่รับสมัครจิตอาสาสวสูงวัยมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะมาเป็นมัคคุเทศก์จิตอาสาให้
ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน จะ บอกว่าทุกท่านโชคดีมากๆที่ได้มา เข้าโครงการนี้นะครับเพราะว่า โครงการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับผมพยายามที่จะให้เกิดโครงการนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ยังอยู่ในราชการนะครับจนเกษียณมาสามปีแล้วโครงการนี้ ถึงจะประสบความสำเร็จโดยที่ได้มีโอกาส รู้จักกับทางพลังดีนะครับเราก็ได้เชิญพลังดีมาร่วมกับมูลนิธิโบราณสถานในพระราชวังเดิมนะ
นะคะทางมูลนิธิรู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ได้ต้อนรับกลุ่มจิตอาสาแล้วก็น้องๆเยาวชนที่จะจะเข้ามาร่วมช่วย กับทางพระราชวังเดิมนะคะทางผู้ใหญ่ของเราเองเนี่ยก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ตอนที่คุณครูเชษฐาเข้าไปพูดคุยนะคะทางประธานมูลนิธิเองเนี่ยท่านก็รีบ ประสานกลับมาที่ออฟฟิศว่าเน่งพอทราบเรื่องไหมบอกอ๋อทราบมาสามปีที่คุณครูเชษฐาบอกแล้วแต่ก็ด้วยเหตุผลหลายๆประการจริงๆนะคะเลยทำให้เราเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นสักทีก็เป็นความโชคดีที่มีกลุ่มพลังดีมีคุณครูเชษฐานะคะรวมทั้งทีมงานของพระราชวังเดิมซึ่ง ก็พร้อมที่อยากจะให้เกิดกิจกรรมเกิดขึ้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอย่างน้อยๆวันนี้ทุกคนกลับไปทุกคนจะรู้จักกับพระราชวังเดิมมากขึ้นคำว่าพระราชวังเดิมคืออะไรเป็นวังของใครมีความสำคัญยังไงปัจจุบันคืออะไรว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นบกทรคือเป็นศูนย์เป็นกองบัญชาการผู้บัญชาการก็นั่งทำงานอยู่ใกล้กับโบราณสถานมากนะคะมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะเปิดเป็นซื้อตั๋วเดินเข้ามาได้เลยเราก็เลยต้องนัดหมายเป็นกลุ่มคณะนัดกันมาล่วงหน้า
ช่วยยกของอยู่ค่ะ ค่ะคุณวราวุธหรือคุณแชมป์นะคะก็จะทำงานกราฟิกนำบรรยายกของทำทุกหน้าที่ค่ะนะคะ นะคะพันจ่าเอกสกลนะคะอันนี้เป็นน้องใหม่ของมูลนิธิเรียกว่าม่อนก็ได้ช่วยมูลนิธิในเรื่องของการเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องอะไรที่เป็นเทคนิค
พระราชวังเดิมเป็นพระราชวังหลวงแห่งเดียวของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในสมัยที่กรุงธนบุรีเป็นราชธานีตั้งอยู่ในพื้นที่ของป้อมวิชัยเยนเดิมที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชหรือป้อมวิชัยประสิทธิ์ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินพระราชทานชื่อให้ใหม่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณปากคลองบางกอกใหญ่ตำแหน่งที่ตั้งของพระราชวังเดิมนี้มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์เนื่องจากมีป้อมปราการที่มั่นคงสามารถสังเกตการได้ในระยะไกลอีกทั้งยังใกล้กับเส้นทางคมนาคมและเส้นทางการเดินทัพที่สำคัญด้วยอาณาเขตของพระราชวังกรุงธนบุรีในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นมีพื้นที่ตั้งแต่ป้อมวิชัยประสิทธิ์ขึ้นมาจนถึงคลองเหนือวัดอรุณราชวรารามโดยรวมวัดแจ้งคือวัดอรุณราชวรารามและวัดท้ายตลาดหรือวัดโมลีโลกยารามเข้าไปในเขตพระราชวังต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จขึ้นครองราชสมบัติได้ทรงย้ายราชธานีมาอยู่ฝั่งพระนครโดยสร้างพระบรมมหาราชวังเป็นที่ประทับพระราชวังกรุงธนบุรีจึงได้รับการเรียกขานว่าพระราชวังเดิมพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้ทรงกำหนดเขตพระราชวังเดิมให้แคบกว่าเดิมโดยให้วัดอรุณและวัดโมลีอยู่นอกเขตพระราชวังและเนื่องจากพระราชวังเดิมมีความสำคัญในทำเลที่ตั้งจึงทรงแต่งตั้งพระบรมราชวงศ์ที่ได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยมาประทับสืบต่อกันมาตลอดจนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชวังเดิมให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนในเรือเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม โดยทรงขอให้รักษาซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้างที่มีมาแต่เดิมได้แก่ท้องพระโรง พระตำหนักสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และศาลศีรษะปลาวาฬ กองทัพเรือได้ดัดแปลงอาคารเดิมของโรงเรียนในเรือที่พระราชวังเดิมเป็นอาคารทรงไทยและใช้เป็นที่ตั้งกองบัญชาการกองทัพเรือตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน โบราณสถานที่ยังปรากฏอยู่ในพระราชวังเดิมในปัจจุบันได้แก่ป้อมวิชัยประสิทธิ์ ท้องพระโรงตำหนักเก๋งคู่ ตำหนักเก๋งสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ศาลศีรษะปลาวาฬ และเรือนเขียว อาคารเหล่านี้กองทัพเรือได้ใช้งานมาตลอดและมีความพยายามที่จะบูรณะซ่อมแซมให้คงอยู่ในสภาพที่ดีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กองทัพเรือโดยพลเรือเอกประเจตสิริเดชผู้บัญชาการทหารเรือและคุณหญิงนงนุชสิริเดชนายกสมาคมภริยาทหารเรือในสมัยนั้นได้ให้มีการสำรวจอย่างละเอียดในทุกอาคารโดยได้รับความร่วมมือจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบริษัทเดียบอนสตรีทดีไซน์และกรมศิลปากรเห็นสมควรให้มีการบูรณะในทุกส่วนของอาคารที่ชำรุดตั้งแต่ฐานราก ผนังถึงหลังคาให้มีความแข็งแรงและคงสภาพเดิมตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ให้มากที่สุดทั้งนี้เพื่อให้โบราณสถานที่มีความสำคัญของชาติแห่งนี้ได้คงอยู่สืบต่อไป ในโอกาสนี้ได้กราบบังคมทูลอัญเชิญสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นองค์ประธานที่ปรึกษาและดำเนินการหาทุนจากภาคเอกชนโดยไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการจนเสร็จสมบูรณ์ในทุกอาคาร หลังจากนั้นได้มีการจัดพิพิธภัณฑ์นิทรรศการและห้องสมุดบางอาคารที่ได้บูรณะเสร็จแล้วกองทัพเรือยังคงใช้ในงานพิธีการตามโอกาส ป้อมวิชัยประสิทธิ์ป้อมวิชัยประสิทธิ์เดิมชื่อป้อมวิชัยเยนหรือป้อมบางกอกสร้างในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก่อนปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบสาม พร้อมกับป้อมทางด้านตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาและมีสายโซ่ขึงระหว่างป้อมทั้งสองเพื่อป้องกันเรือใหญ่แล่นผ่านเข้าไปในแม่น้ำต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ได้มีการปรับปรุงป้อมทั้งสองใหม่ให้แข็งแรงและทันสมัยแบบป้อมในประเทศทางตะวันตกโดยวิศวกรและสถาปนิกชาวฝรั่งเศสที่เดินทางมากับคณะราชทูตของสมเด็จพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่แห่งฝรั่งเศสออกแบบและควบคุมการก่อสร้างโดยเจ้าพระยาวิเชยนเป็นผู้อำนวยการฝ่ายไทยต่อมาในสมัยสมเด็จพระเพทราชาได้มีการขับไล่ทหารฝรั่งเศสป้อมทางฝั่งตะวันออกถูกทำลายคงเหลือแต่ป้อมทางฝั่งตะวันตกในช่วงสงครามกู้เอกราชจากพม่าพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินยกทัพเรือจากจันทบุรีมาได้ยึดป้อมวิเชยนก่อนจะยกทัพต่อไปสู้รบกับพม่าจนสามารถยึดกรุงศรีอยุธยาคืนจากพม่ากอบกู้เอกราชให้ชาติไทยได้สำเร็จหลังเสด็จขึ้นครองราชย์สมเด็จพระเจ้าตากสินได้ทรงเลือกที่จะสร้างพระราชวังกรุงธนบุรีในบริเวณป้อมวิเชยนและทรงปรับปรุงบูรณะป้อมพร้อมกับพระราชทานนามใหม่ว่าป้อมวิชัยประสิทธิ์ป้อมวิชัยประสิทธิ์เป็นป้อมก่ออิฐถือปูนมีกำแพงสองชั้นขนานกันก่อเป็นรูปแปดเหลี่ยมเฉพาะกำแพงชั้นในมีหอคอยกลมทรงสอบสองหลังนั่งอยู่บนกำแพงตรงมุมด้านทิศเหนือและทิศใต้ปัจจุบันกองทัพเรือได้ใช้ป้อมวิชัยประสิทธิ์เป็นที่ยิงสลุดในพระราชพิธีที่สำคัญ และได้ติดตั้งเสาธงบริเวณทางเข้าป้อมด้านทิศตะวันตกเพื่อชักธงราชนาวีและธงผู้บัญชาการทหารเรือ ท้องพระโรงท้องพระโรงพระราชวังเดิมสร้างขึ้นพร้อมกับการสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ถึง สองพันสามร้อยสิบเอ็ด เป็นอาคารทรงไทยรูปแบบทางสถาปัตยกรรมเป็นสมัยอยุธยาตอนปลายประกอบด้วยพระที่นั่งสององค์เชื่อมต่อกันพระที่นั่งองค์ทิศเหนือเรียกว่าท้องพระโรงบริเวณตรงกลางระหว่างเสาด้านละสี่ต้นเป็นที่รองรับเสด็จของขุนนางขณะที่เฝ้าเรียกว่าในประธานด้านทิศใต้ของท้องพระโรงยกพื้นสูงเรียกว่ามุกเด็กใช้เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ขณะเสด็จออกว่าราชการพระที่นั่งองค์ทิศใต้ เรียกว่าพระที่นั่งขวาง เป็นส่วนพระราชมณเฑียรหรือพระราชฐานชั้นกลาง อันเป็นที่ประทับส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ ปัจจุบันกองทัพเรือใช้โถงท้องพระโรงเป็นที่จัดงานและประกอบพิธีสำคัญเป็นประจำ ส่วนพระที่นั่งขวางใช้เป็นห้องรับรองบุคคลสำคัญและห้องประชุมในบางโอกาส
เมื่อมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้เป็นนายพล สมัยรัชกาลที่เก้าเนี่ยจะเข้าไป เอ่อเข้าเฝ้าแล้วท่านจะแตะบ่านายพลทุกคนแต่ตอนหลังๆเนี่ยท่าน เอ่อพอท่านอายุมากขึ้นเนี่ยก็พิธีนั้นก็จะหายไปนะครับก็จะมีเอ่อเข้าเฝ้ากับพระบรมรูปพระบรมฉายาลักษณ์แทนนะครับต่อมา ก็วิวัฒนาการปรับมาว่า เมื่อมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเป็นนายพลก็จะมาทำพิธีแสดงความยินดีโดยท่านผู้บัญชาการทหารเรือนะครับจะ อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ข้าราชการชั้นนายพลก็จะอยู่ด้านล่างแล้วก็เดินแถวขึ้นไปให้ผู้บัญชาการทหารเรือ จับมือแสดงความยินดีกับทุกคนพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารเรือท่านใหม่กับผู้บัญชาการทหารเรือท่านเก่าก็จะมาทำพิธีรับส่งหน้าที่กันที่นี่ นักเรียนในเรือประดับยศนะครับตอนรุ่นผมเนี่ยมา ประดับยศที่นี่เมื่อจบจากโรงเรียนในเรือห้าปี มาติดยศเรือตรีมาติดที่นี่แต่ไม่ทุกรุ่นตอนหลังๆเมื่อมีนักเรียนเรือเยอะเขาก็ไปประดับที่โรงเรียนในเรือ ในบางรุ่นของนักเรียนพยาบาลทหารเรือเช่นเดียวกันก็จะมาทำพิธีประดับยศที่นี่นะครับ ก็ให้ข้อมูลว่า ปัจจุบันกองทัพเรือใช้ที่เนี่ยในพิธีการที่สำคัญของกองทัพเรือ
เมื่อสักครู่เนี่ยเราจะเห็นว่าในสมัยพระเจ้าตากเนี่ยพื้นที่ของพระราชวังมากกว่าที่เราเห็นในปัจจุบัน เพราะว่าพื้นตัววัดอรุณกับตัววัดโมรีเนี่ยถือว่าเป็นส่วนที่อยู่ในวังก็คือเป็นส่วนของพระราชวัง จนกระทั่งภายหลังจากที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเสด็จสวรรคตเปลี่ยนราชวงศ์จากราชวงศ์ธนบุรีมาเป็นราชวงศ์จักรี มีการย้ายราชธานีมีการสร้างพระบรมมหาราชวังแห่งใหม่สมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยก็เลยโปรดให้นำวัดสองวัดก็คือวัดอรุณกับวัดโมลีเนี่ยออกไปอยู่นอกพระราชวัง พื้นที่ของพระราชวังเดิมเนี่ยก็เลยเหลืออยู่เท่าที่เราเห็นในปัจจุบันนะคะในหลวงรัชกาลที่หนึ่งโปรดให้มีเจ้านายเนี่ยในราชวงศ์จักรีซึ่งเป็นเจ้านายชั้นสูงเนี่ยหลายพระองค์เสด็จเข้ามาประทับดูแลพระราชวังเดิมก็ทำให้ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่ห้าจะมีเจ้านายในราชวงศ์จักรีเนี่ยผลัดเปลี่ยนกันมาประทับดูแลวังของพระเจ้าตากอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเจ้านายพระองค์สุดท้ายคือสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจตุรรัศมีกรมพระจักรพรรดิพงศ์สิ้นพระชนม์ในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ในหลวงรัชกาลที่ห้าจึงตัดสินพระราชฤทัยยกพื้นที่ของพระราชวังเดิมพระราชทานเป็นที่ตั้งของโรงเรียนในเรือ
อันนี้เป็นอีกหนึ่ง step แล้วนะคะโรงเรียนนายเรือก็อยู่ที่พระราชวังเดิมเนี่ยเป็นระยะเวลานานพอสมควรจนกระทั่งโรงเรียนนายเรือย้ายออกจากพระราชวังเดิมเนื่องจากมีเหตุการณ์อย่างเช่นเกิดสงครามโลกขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะเนื่องจากว่าพื้นที่ของพระราชวังเดิมเนี่ยอาจจะไม่เริ่มไม่ตอบ อาจจะไม่เพียงพอกับการเรียนของนักเรียนนายเรือละก็เลยมีการย้ายโรงเรียนนายเรือไปหลายที่จนในสุดท้ายโรงเรียนนายเรือเนี่ยย้ายออกจากพระราชวังเดิมไปอยู่ที่สมุทรปราการพื้นที่ของกองทัพของพระราชวังเดิมเนี่ยจึงถูกใช้เป็น กองทัพเรือเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ที่ว่าตัวพระราชวังเดิมในปัจจุบันเนี่ยยังมีอาคารโบราณสถานนะคะซึ่งเป็นอาคารที่สร้างมาตั้งแต่สมัยปลายอยุธยาไล่เรื่อยมาจนถึงต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยหลงเหลืออยู่จึงทำให้หน่วยงานที่ชื่อว่ามูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิมเนี่ยเห็นถึงความสำคัญของตัวพื้นที่เห็นถึงความสำคัญของเรื่องราวที่เกิดขึ้นมูลนิธิก็พยายามทำอาคารทุกหลัง
ล็อกหน้าจอไม่งั้นมัน มันไม่ให้เข้า
ให้เหมือนเดิมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะพอเมื่อเราบูรณะจนเต็มพื้นที่ทุกทุกส่วนที่เรารับผิดชอบแล้วเนี่ยเราก็ขออนุญาตทางกองทัพเรือในการเปิดพื้นที่ที่เป็นโบราณสถานทั้งหมดที่มูลนิธิเข้ามาดูแลเนี่ยนะอาคารหลังนี้นะคะมีชื่อเรียกว่าอาคารท้องพระโรงสร้างขึ้นในสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
โรงเรียนนี้
รูปแบบของอาคารหลังนี้เนี่ยมันเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบศิลปะแบบอยุธยาตอนปลาย นะคะ อาคารท้องพระโรงในสมัยธนบุรีเนี่ยจะประกอบไปด้วยพระที่นั่งสององค์เชื่อมต่อกันส่วนที่เรานั่งอยู่เนี่ยเป็นส่วนของพระที่นั่งองค์ทิศเหนือ นะคะแล้วก็หลังอีกคนนึงที่เราจะเดินเข้าไปชมด้านในเป็นส่วนของพระที่นั่งองค์ทิศ
ว่าแล้วทำไมมันเต็มตลอดขยะลบไปแต่ว่ามันอยู่ในถังขยะ
ใต้ นะคะส่วนของพระที่นั่งองค์ทิศเหนือที่ทุกท่านนั่งอยู่ตรงนี้พื้นที่ที่อยู่ระหว่างเสาเนี่ยเราเรียกว่าในประธาน พื้นที่ในประธานตรงนี้ ในอดีตจะเป็นที่สำหรับ ให้ขุนนางเข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์อาคารท้องพระโรงที่สร้างในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นไม้พื้นก็เป็นไม้เสาก็เป็นไม้แต่ปัจจุบันที่เราเห็นพื้นเป็นหินอ่อนเสาเป็นเสาสี่เหลี่ยมคอนกรีต แรกสร้างเลยพื้นเนี่ยปูด้วยไม้กระดานเสาเนี่ยเป็นเสาไม้กลม แต่อย่างที่บอกว่าตัวพระราชวังเดิมหรือพระราชวังกรุงธนบุรีเนี่ยมีคนเข้ามาอยู่หลายยุคหลายสมัย ก็มีการปรับเปลี่ยนมีการซ่อมแซมอาจจะเป็นในช่วงปลายๆรัชกาลที่สามเพราะช่วงนั้นเนี่ย สิ่งปลูกสร้างในพระราชวังเดิมมีการรื้อซ่อมและปลูกใหม่ ค่อนข้างเยอะและท้องพระโรงยังมีพระที่นั่งอีกองค์หนึ่งที่เรายังไม่ได้เข้าไปดูเลยคือพระที่นั่ง องค์ทิศใต้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเชิญเลยค่ะ
ต่อนะครับ ใช้เวลาอันรวดเร็ว
ได้แต่ว่าที่ เมื่อกี้เราอยู่ในส่วนของพระที่นั่งองค์ทิศเหนือ ตอนนี้เราเข้ามาในส่วนที่เรียกว่าพระที่นั่งองค์ทิศใต้หรือพระที่นั่งขวาง เราก็ทราบกันว่าในสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยเป็นยุคสมัยคือแค่สิบห้าปี แล้วสิบห้าปีที่ทรงครองราชย์เนี่ย เป็นห่วงเวลาที่ใช้เวลาอยู่ในสนามรบค่อนข้างเยอะ คือมีสงครามอยู่ตั้งแต่ต้นราชการไล่เกือบจะเกือบจะไปปลายหรือปลายปลายแล้วก็ยังมีสงครามอยู่เป็นระยะพระองค์ท่านเนี่ยจะทรงเป็นแม่ทัพ เสมอ เวลาส่วนใหญ่ของพระองค์ท่านเนี่ยก็คือหมดไปกับ การทำศึกหมดไปกับการป้องกันบ้านเมืองหมดไปกับการขยายพระราชอาณาเขตออกที่หน้าองค์ทิศใต้เนี่ยก็อาจจะเป็นทั้งห้องบรรทมก็ได้ แล้วก็เป็นทั้งที่ประทับ ของพระองค์ท่านชั่วคราวก็ได้ เพราะว่าเวลาที่องค์พระมหากษัตริย์จะเสด็จออกว่าราชการด้านนอกเนี่ย พระองค์ท่านก็คงประทับอยู่ในที่นี้ก่อน นะคะจนกระทั่งได้เวลา ถึงเวลาท่านก็คงจะเสด็จพระราชดำเนินไปประทับบนพระแท่น นะคะแล้วก็ถึงจะประชุมเสร็จก็เสด็จกลับเข้ามายังชั้นใน แล้วก็มีการบันทึกว่าพื้นที่ตรงนี้ น่าจะใช้เวลาที่พระองค์ท่านอยากจะมีการว่า คุยข้อราชการเป็นการส่วนพระองค์กับขุนนางหรือเหล่าทหารบางคน อยู่เบื้องหน้าทุกๆท่านเนี่ยนะคะก็คือเรียกว่าป้อมวิชัยประสิทธิ์หรือป้อมวิชัยเยนป้อมแห่งนี้นะคะเป็นป้อมที่สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาในช่วงของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจริงๆป้อมวิชัยเยนหรือป้อมเมืองบางกอกสมัยอยุธยาเนี่ยมีสองป้อมฝั่งนี้คือป้อมเมืองบางกอกฝั่งตะวันตกแล้วอีกป้อมหนึ่งจะอยู่บริเวณโรงเรียนราชินีซึ่งปัจจุบันฝั่งตะวันออกไม่มีแล้วในสมัยก่อนนะคะพื้นที่ตรงนี้เราเรียกว่าเมืองบางกอกซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านในสมัยอยุธยา เมืองหน้าด่านก็หมายความว่าเป็นเมืองที่เวลาที่มีเรือสินค้าจะผ่านเข้าออกไปที่อยุธยาจะต้องแวะเจาะที่บริเวณนี้ก่อนเราจะมีการเก็บภาษีปากเรือเราจะมีการตรวจสินค้ากรมพระคลังสินค้าเนี่ยก็จะเข้ามาตรวจเรือสินค้าที่เดินทางเข้ามาค้าขายกับไทยว่าสินค้าอันไหนที่พ่อค้าบรรทุกมาแล้วไม่สามารถนำมาค้าขายกันในท้องตลาดได้แต่จะต้องขายผ่านให้กับกรมพระคลังสินค้าเท่านั้นอาทิเช่น อาวุธลูกปืนพวกของที่อันตรายแล้วก็จะมีของป่าบางอย่างนะคะหรือแม้กระทั่งหนังสัตว์บางประเภทก็จะมีการกำหนดไว้ว่าพ่อค้าชาติไหนค้าขายได้พ่อค้าชาติไหนไม่สามารถค้าขายได้ถ้าจะซื้อต้องไปซื้อกับ ผ่านพ่อค้าคนนี้ผ่านกรมพระคลังสินค้าแล้วสินค้าที่เหลือก็ก็จะมีพ่อค้าเหลือจากสินค้าที่ถูกกรมพระคลังสินค้าเนี่ยเลือกซื้อขึ้นมาแล้วก็จะ เดินทางเข้าไปยังอยุธยาก็ไปค้าขายต่อในอยุธยาพร้อมกับไปหาสะสมสินค้าที่เขาจะไปขายที่อื่นกลับเข้ามาป้อมวิชัยประสิทธิ์ที่เราเห็นหรือป้อมวิชัยเนี่ยเป็นป้อมที่สร้างโดย ชาวฝรั่งเศสนะคะสร้างขึ้นมาแล้วก็สร้างสองป้อมป้อมฝั่งนี้สร้างก่อนแล้วก็ฝั่งโน้นมาสร้างทีหลังในสมัยโบราณเนี่ยก็จะมีการขึงสายโซ่ที่อยู่ประจำป้อมสมัยโบราณเนี่ยก็ไม่ใช่คนไทยจะเป็นทหารชาวต่างชาติอย่างเช่นพวกโปรตุเกสบ้างช่วงแรกๆจะเป็นโปรตุเกสฮอลันดาแล้วก็มาเป็นชาวฝรั่งเศสถ้ามองแล้วมันมันน่าจะเป็นเรือที่แบบ ส่งสัญญาณนิดนึงว่าน่าจะไม่ดีแล้วแหละเขาก็อาจจะส่งสัญญาณไปฝั่งตรงข้าม ดึงโซ่ขึ้นกันแล้วก็จะมีเหมือนม้าเร็วส่งข่าวไปให้ไปให้เร็วที่สุดไปถึงเมืองที่อยุธยาเพื่อพม่าเนี่ยเขาตีบ้านเราแตกละตอนเสียกรุงครั้งที่สอง แต่เขายังไม่ไปจากบ้านเราทันทีเขาก็ทิ้งกองกำลังไว้ที่นี่ปั๊บ พร้อมพร้อมคน พระเจ้าตากสินก็คำนวณในทุกวิถีทางแล้วแหละว่าถ้ามาทางบกถ้าไปเจอกองทัพพม่าก็มีโอกาสเสียสูญเสียผู้คนมากขึ้นมาทางเรือแล้วกันเพราะพม่าเองเขาก็ไม่ได้มีกองทัพเรือที่เข้มแข็ง ก็เลยล่องเรือจากจันทบุรีออกทะเลนะคะไม่ได้ออกแม่น้ำก็ถือว่าแบบกว่าจะมาเนี่ย ก็สะบักสะบอมพอสมควรแต่ก็ถือว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงวางแผนแล้วก็ทรงคิด อย่างรอบคอบจริงๆถูกจริงๆมาแล้วก็ขึ้นบกตีตรงนี้ก็เหมือนกับเราทำเราตีค่ายของพม่าที่อยู่ที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์เนี่ยได้หนึ่งป้อมได้หนึ่งค่ายแล้วใช่ไหมคะพอตีเสร็จปั๊บพระองค์ท่านก็ล่องเรือ
ค่ะตอนนี้เรายังคงอยู่ในบริเวณของพระราชวังเดิมนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ซึ่งมีสถาปัตยกรรมเราจะดูได้ว่ามีทั้งสถาปัตยกรรมของไทยและทางตะวันตก ดูได้จากตรงไหนจากของไทยนะคะก็จะเป็นช่อฟ้าและใบระกา ส่วนตะวันตกเราจะดูได้จากสังเกตจากเสานะคะ
มีการสันนิษฐานว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะมีพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาประดิษฐานอยู่ที่นี่เนี่ยเชื่อว่าเป็นศาลประจำพระราชวังเดิมนี้แต่เมื่อภายหลังมีการบูรณะปฏิสังขรณ์อาคารนี้ขึ้นมาก็มีการอัญเชิญพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นพระบรมรูปในลักษณะประทับแล้วก็ทรงดาบด้วยค่ะ
ปัจจุบันนี้สร้างขึ้นเมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมีกรมพระจักรีพัฒน์เสด็จมาประทับที่พระราชวังแห่งนี้เมื่อครั้งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ถึงปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะคะ แล้วก็ศาลหลังนี้ สร้างอยู่ทางด้านเหนือของ เก่งคู่ แล้วก็ สร้างชิดกำแพงของพระราชวังทางด้านทิศตะวันออก
ก็สถาปัตยกรรมเป็นไทยประเพณีผสมตะวันตกนะคะ ข้างในก็จะประดิษฐานพระบรมรูปของ พระเจ้าตากนะคะ ในทรงท่าประทับยืนถือพระแสง
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ซึ่งศาลหลังนี้สร้างในสมัยรัตนโกสินทร์
พระเจ้าตากสินที่ว่าเป็นรูปปั้นนะ แล้วถือพระแสงดาบนะครับ และเพื่อให้ประชาชนมาสักการะ
ท้องพระโรงก็จะประกอบด้วยพื้นที่ชั้นล่างตรงนี้นะคะแล้วก็พื้นที่ชั้นบน ขอแนะนำตรงพื้นที่ด้านล่างนี้ก่อนละกันลานท้องพระโรงตรงนี้ในสมัยก่อนนะคะ ก็คือจะใช้สำหรับว่าราชการของพระมหากษัตริย์ เวลาที่ท่านออกว่าราชการเราก็ข้าราชบริพารต่างๆเนี่ยก็จะนั่งล้อมรอบนะคะ โดยที่พอถึงเวลาที่พระมหากษัตริย์ท่านเสด็จแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าด้านบนนะคะม่านก็จะค่อยๆเปิดออกมานะคะจนสุด
ในสมัยนั้นเนี่ยขุนนางเนี่ยเวลาหมอบเข้าเฝ้านะคะ พระองค์ก็จะประทับอยู่ข้างบนนั้นนะคะเราเรียกว่าอะไรทราบไหมคะ
ไม่ทราบเลยค่ะ
ไม่ทราบใช่ไหมคะ เราเรียกว่ามุกเด็ดนะคะ มุกเด็ด ขึ้นไปตรงนั้นค่ะ พระมหากษัตริย์ซึ่งก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยท่านจะประทับนั่งอยู่บนนั้นนะคะ เรานึกภาพออกนะคะ ท่านประทับนั่งอยู่บนนั้น ส่วนเราซึ่งเป็นขุนนางสมมุติ เราก็จะบอบอยู่ตรงนี้นะคะ
ว่าอาคารแบบดั้งเดิมอะค่ะเป็นก่อสร้างด้วยไม้ทั้งหมด การก่อสร้างด้วยไม้รวมไปถึงจนพื้นต่างๆเนี่ยก็เป็นอาคารไม้ทั้งหมด แต่เนื่องจากผ่านกาลเวลาและผ่านในสมัยต่างๆ ใน ช่วงต้นรัตนโกสินทร์
ตรงนี้นะคะเรียกว่ามุกเด็ด เป็นที่ว่าราชการของท่าน ซึ่งในสมัยท่านก็จะมีพระวิสูตรนะคะ คือพม่านเวลาท่านออกว่าราชการ
และในปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ใช้ในการประดับยศของข้าราชการทหารเรือ
บริเวณนี้ทั้งหมดนะคะ สมัยก่อนนั้นจะมีแต่ผู้ชายที่เข้าผู้หญิงจะไม่สามารถเข้าได้เพราะเป็นชั้นนอก ส่วนด้านในนะคะจะเป็นของชั้นใน ตรงในในข้างในนะคะจะเป็นที่ประทับของท่าน เวลา ท่านทรง ทรงงานและท่านก็จะกลับไปพักข้างในของท่านนะคะ
ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นที่ประทับของพระองค์ ซึ่งถ้าเวลาพระองค์เนี่ยทรงว่าราชการเสร็จแล้วอาจจะดึกหรือว่า มืดค่ำแล้วนะคะ พระองค์ก็จะมีที่ประทับอยู่ด้านในสมเด็จพระเจ้าตากอะค่ะ ท่านไม่ค่อยได้อยู่ในพระราชวังนะคะ เพราะเนื่องจากว่าท่านออกรบบ่อย
ว่าอาคารท้องพระโรงครับผมครับผมที่ข้างหน้าของเราเนี่ยนะครับจะเห็นว่าอาคารหลังนี้เป็นแบบทรงอยุธยาตอนปลายมีอาคารลดชั้นมีหลังคาเป็นซ้อนชั้นกันนะครับแล้วก็ลดชั้นลงมาเป็นลาดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง
นี่ค่ะอยู่ศาลาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ข้างบนนะคะคือช่อฟ้า ใบระกาหางหงส์นะคะ
ป้อมวิชัยประสิทธิ์เดิมมีชื่อว่าป้อมวิชัยเยนทางป้อมนี้จะมีปืนอยู่ทั้งหมด สิบห้า กระบอกนะคะ จากที่เรานับเราจะเห็นทั้งหมด สิบสาม กระบอก เพราะว่าจะมีป้อมทั้งสองด้านอยู่ด้านบนทั้งด้านขวาและด้านซ้าย จะมีปืนอยู่ด้านในอีกสองกระบอก
นี่นะคะเป็นป้อมวิชัยประสิทธิ์ ในสมัยก่อน ป้อมแห่งนี้ถูกสร้างสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วมีโซ่ขึงไว้ป้องกันไม่ให้เรือต่างชาติที่ผิดปกติเข้ามา